โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองวาย ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ เจ็ด บ้านคลองวาย ตำบลตะกุกเหนือ อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด มีพื้นที่จำนวน สิบเอ็ด ไร่ สองงาน สามสิบหก ตารางวา จัดตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน โดยแบ่งเป็นครูตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน แปด นาย ครูผู้ดูแลเด็กเล็กจำนวน สอง คน ครูคู่ขนานจำนวน หนึ่ง คน และครูอาสาจำนวน หนึ่ง คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการพระราชดำริ และทรงเยี่ยมราษฎรจำนวน ห้า ครั้ง โดยครั้งที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครั้งที่สอง วันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครั้งที่สาม วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งที่สี่ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และครั้งที่ห้า วันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองวาย จัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบกระบวนการเรียนและกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เน้นทักษะการคิด การลงมือปฏิบัติ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กับสาระหลักสูตรสถานศึกษาและโครงการในพระราชดำริทั้ง แปด โครงการ ได้แก่ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ที่ดูแลโดยนักเรียน ซึ่งเป็นโครงการหลัก มีการทำกิจกรรมปลูกพืชผัก เลี้ยงสัตว์ มีการเพาะเห็ดนางฟ้า ปลูกพืชตระกูลถั่ว และไม้ผลอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงไก่ไข่พันธุ์ซีพีบราวน์ เพื่อนำมาขายให้กับโครงการและใช้สำหรับประกอบอาหารกลางวัน ซึ่งจะขายผ่านระบบสหกรณ์โรงเรียน ด้วยการนำรายได้ที่ได้เข้ากองทุนไก่ไข่ เพื่อเป็นเงินหมุนเวียนดูแลเรื่องค่าอาหารไก่ ค่ารักษาไก่ อีกทั้งยังมีกิจกรรมการเลี้ยงหมูป่า นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมการเลี้ยงปลาดุกพันธุ์บิ๊กอุย ในบ่อปูนซีเมนต์ และการเลี้ยงเป็ดอีกด้วย โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องตามนโยบายและแผนการศึกษาแห่งชาติ ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงตามกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศแก่นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ด้านการแข่งขันหุ่นยนต์ กิจกรรมสอนเสริม โอ เน็ต เอ็น ที กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาครู บุคลากร สู่การสอนเชิงกระบวนการอยู่เสมอ รวมทั้งกิจกรรมห้องสมุดที่ส่งเสริมด้านการอ่านและการเขียนให้แก่นักเรียน โครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ เป็นโครงการที่ให้โอกาสทางด้านการศึกษาแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดี และฐานะยากจน ได้มีโอกาสรับการศึกษาระดับสูง และแนวทางการศึกษา ปัจจุบันโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองวาย มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่กำลังศึกษาอยู่จำนวน สิบสอง คน โครงการส่งเสริมสหกรณ์ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการจัดการตนเอง การทำงานเป็นทีม โดยการทำบัญชี การค้าขาย เพื่อให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันการวางแผน การใช้จ่ายในชีวิต และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งในอนาคต โครงการฝึกอาชีพ โดยมีการจัดการเรียนรู้ในชั่วโมงการเรียนรู้โครงการพระราชดำริ นำภูมิปัญญาชาวบ้านมาช่วยสอน อย่างการทำผ้ามัดย้อม ผ้าพิมพ์ลาย น้ำมันมหาจักร ทั้งยังมีกิจกรรมการแสดงรำกลองยาว ซึ่งเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้าน เพื่อสืบสานไม่ให้สูญหาย โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน โดยมีการให้บริการน้ำดื่มที่มีการหยดสารละลายไอโอดีนอยู่ในจุดบริการน้ำดื่มของโรงเรียน ตรวจสภาวะคอพอกนักเรียนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยใช้เกลือไอโอดีนปรุงอาหารทุกวัน นอกจากนี้ในหนึ่งปีการศึกษาจะมีการวัดและชั่งน้ำหนัก สี่ ครั้ง ผ่านแบบฟอร์มของการทำแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดาร ได้มีการออกตรวจเยี่ยมบ้านหญิงตั้งครรภ์และหลังคลอด แจกจ่ายนมผงพระราชทานให้กับหญิงตั้งครรภ์ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง หาค่าความสมส่วนของนักเรียน โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลูกฝังให้เด็กนักเรียน เยาวชนและประชาชนในพื้นที่มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดการเรียนการสอนด้านสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ให้ความรู้แก่ประชาชน เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดำเนินกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยสาธิตและส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝก ความภาคภูมิใจของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองวาย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ ยุวชนอาชีวศึกษาระดับชาติ ชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การบันทึกบัญชีสหกรณ์ดีเด่น เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพวกเราชาวตชด.เป็นยิ่งนัก ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงห่วงใยเด็กๆในถิ่นทุรกันดาร ให้ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม และนอกจากนี้ นักเรียนยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย